นี่ไง จุดชมวิวเนินนางพญาจุดชมวิวหาดเก็บตะวันอ่าไปกันเลยครับด้านหน้านี่ โอ้โห โอ้นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ จุดชมวิวพระใหญ่เหรอ โอ้ ก็มีอีกหลายจุดนะครับนะที่เที่ยวแถวนี้ โอ้ มาแถวนี้นี่คือก็คุ้มนะเพราะว่ามีจุดชมวิวมีอะไรหลายที่เลยนะ สำหรับ การมาแบบมาเช้าเย็นกลับนะหรือว่าจะมาค้างสักคืนหา ห้องพักโฮมสเตย์พักก็ย่อมได้นะครับนะ แม่ ไปเดี๋ยวไปยังจุดชมวิวหาดคุ้งวิมานดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ จุดชมวิวเนินนางพญาครับโอ้ดูสินะช่วงนี้ก็พระอาทิตย์เริ่ม จะตกดินแล้วนะแม่ โอ้ดูดิสวยงามเลยทีเดียว แม่ครับพี่น้อง นะ นี่เลยเดี๋ยวแวะตรงนี้หน่อย แม่นะสวยงาม สวยงามกันเลยทีเดียว โอ้โหนะครับนี่ วิวแบบ สามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวครับ นะ สวยงามสวยงามครับไปไปกันต่อนะ แม่ยาวๆเลยวันนี้ นะก็ เมื่อกี้ดูหน้าจอน้ำมันนะครับนะ กระพริบอีกแล้วทิปเอฟอีกแล้วนะผมเติมมา หนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีติดก้นถังอยู่มาสักหน่อยนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขากลับก็ต้องเติมอีกหนึ่งร้อยบาทนะ ไปครับไปกันต่อครับมาแม่ แม่สุดยอดเลยทีเดียวครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะ แม่ดูสิ สุดยอดสุดยอด คุ้มค่าคุ้มค่าสำหรับการเดินทางมา ร้อยกว่ากิโลนะครับวันนี้เลย โอ้ดูสิสวยงามกันเลยทีเดียว นะ โอ้ สุดยอดเลยทีเดียว แม่ ดูสิโอ้ นี่ไงถึงแล้วใช่ไหมเอ่ย นี่ไงนี่ไง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับนี่แหละ น่าจะใช่นะนี่ไง อ้าวมาถึงกันแล้วครับโอ้พี่น้องนี่ไงจุดชมวิวเนินนางพญานี่เองวิว อ่าวันนี้สำรวจตะวันออกก็มาถึงกันแล้วนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญาเดี๋ยวจอดรถก่อน แจ่มเลย นี่ไง โอ้มาถึงกันแล้วครับโอ้ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดนะ ไปเดี๋ยวเดินไปชมกันหน่อยดีกว่าอ่าถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญานี่เองโอ้ นะ มาถึงกันแล้วนะครับวันนี้ สำรวจตะวันออก อ่า บรรยากาศดีนะเดี๋ยวเดินชมกันหน่อยดีกว่านะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะ ก็มีร้านอาหารมีร้านกาแฟให้ได้ นั่งชิลนั่งชิลกันไป นี่ไงว้าว นี่โอ้โหนี่ด้านบนนะเป็นจุดชมวิวเขานะ เขาก็ทำเป็นหญ้าเทียมไว้ นี่ไงอะไรเนี่ย หาดเก็บตะวันจุดชมวิวหินโคร่งนู่นตรงนู้นที่มาผมขี่ผ่านมาแล้วเมื่อกี้นะครับ อืมนี่ไง โอ้สุดยอดเลยวันนี้ ร้อยสามสิบกว่ากิโลนะครับนะเดินทางมาอ๋อนี่ไง วู้ดูสินะ ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับนะที่วิ่งมาเนี่ย เขาเรียกว่าถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับนะ โอ้ ดูสวยงาม นะ แต่นู่นด้านบนนู่นเดี๋ยวต้องขึ้นไปด้านบนได้ไปถ่ายรูปตรงจุดนู้นนะครับ นะ ตรงนี้ก็เป็นจุด ด้านล่าง เนาะ โอ้ยวิวดีมากลมเย็นสบายกันเลยครับ นะวันนี้เอ่อ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นวันธรรมดาเนาะไม่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ นะ อะไรเนี่ยที่จอดรถมอเตอร์ไซค์จอดรถจักรยานไหนจอดตรงไหนอ่ะ อ๋อจุดนี้เขามีอะไรเนี่ย เจดีย์กลางน้ำเนินนางพญา อ๋อจะไปตรงนู้นอีกนะครับนะ ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองกะก่อนกลับขี่เราไปหน่อยนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน จุดชมวิวเนินนางพญาครับ นี่ไง เจดีย์กลางน้ำ สวยงามสวยงาม โอ้โอ้ สวยงามลมเย็นสบายกันเลยนะครับ โอ้ยจำเลยครับเยี่ยมเลย นะ จุดนี้ โอ้ อืมอยู่กับ โอ้นะ อาจจะดูแสงแดดส่องหน่อยนะ นะ มีจุดหลักๆด้านบนด้วยนะขึ้นไปด้านบนไปถ่าย มาตรงนี้ก่อนนี่นี่อะไรอ่ะ ไอ้เดินลงมาได้ นะ ไปเดินไปหน่อย <laughs> ทางตรงนี้เขา เขาก็ไม่ได้ให้ลงมาแต่ว่านะ ก็เดินลงมา อ๋อนี่ไง นะครับนะอ๋อตรงนี้มีมีจุดชมวิวอยู่นะ ภูเขาตรงนี้เออสวยงามสวยงาม ไปนี้สิ โอ้มาถึงแล้วครับ สำรวจตะวันออกมาถึงยัง จุดชมวิวเนินนางพญากันแล้ว สุดยอดเลยดูสิ นะครับโอ้ดูสิสวยงาม นะ เออดูสิ โอ้โห นะนี่ก็เป็น ผาลงไปนะ โอ้ โอ้ โอ้สวยงามสวยงามครับ นะนี่ ไปจะไปทางจุดบนสุดตรงนู้นดีกว่านะ เป็นจุดไฮไลท์ของทางจุดชมวิวเนินนางพญาเขานะที่ว่า นักท่องเที่ยวหลายคนเขามาถ่ายรูปกันก็จะถ่ายตรงจุดตรงนู้นนะ แจ่มเลยนะวันนี้ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะวันนี้นักท่องเที่ยว จะเงียบๆหน่อยนะ คงเป็นว่าเป็นเพราะเป็นเป็นวันธรรมดานะไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คงจะมีนักท่องเที่ยวมากัน
ตอนนี้ โล่งแล้วไม่ไม่มีใครไปละอันนี้ไปแล้วต่อไปก็ให้เข้า
เนินนางพญาแห่งนี้นี่ นี่ไงครับโอ้ มาถึงกันแล้วนะครับจุดนี้เป็นจุด ไฮไลท์เลยนี่ไงนั่นที่เขาจะถ่ายรูปกันจุดนี้นะครับนะ นะ ถ่ายรูปโค้งตรงนี้นั่นเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่กุญแจ ยังมีอยู่นะ กุญแจเหมือนกับว่าแบบคู่รักเข้ามาคล้องกันไว้นะกุญแจ ประมาณนั้นนะครับ อืม สวยงาม อันนี้คืออะไร นี่ไงโอ้นะ โอ้โหนะ จุดนี้นี่เห็นวิวสองด้านเลยครับนะ โอ้ดูจำเลย นะ โอ้ย นะโอเคนะแต่ว่าแดดนะแดดแรงหน่อยตรงนี้ แดดจะแรงนิดนึง โอ้เดี๋ยวก็สวยงาม นะ ดูดิ ตรงนี้มีกุญแจเต็มเลยครับ นะ เป็นพวงกุญแจที่คู่รักเขามาคล้องกันไว้นะผมว่า ประมาณนั้นอืม โอ้สวยงาม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ จุดชมวิวณจุดนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้แล้วคงจะ ว่าจะล่องไปตรงนู้นสักหน่อยนะ ไปแถวตรงนู้นแล้วก็คงจะกลับเลยนะ วันนี้ก็ ยาวๆกันเลยนะครับระยองจันทบุรี ไม่มีเจ็ตสกีวิ่ง โอเคครับไปไปดีกว่า นะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยว ลงไปด้านล่างตรงนี้สักหน่อยนะแล้วก็คงจะกลับแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องสำรวจตะวันออกกันด้วยนะครับนะวันนี้มากันไกลถึงจันทบุรีนะครับนะ มายังจุดชมวิวเนินนางพญานะครับนะ มาถ่ายวิวเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับในวันนี้เป็นวันที่ สิบนะครับนะ สิบมกราคมปีหกเจ็ดนะครับนะต้นปีนะครับมาเริ่มต้นคลิปกันที่จังหวัดจันทบุรีนี่เองนะครับนะ